สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมพงค์ชงซื้อรถ อี พี ที่ สอง กันแล้วนะครับ รายการที่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถมือสองราคาเบาๆ ผ่อนเบาๆ มีคุณภาพ แน่นอนว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ซื้อรถมือสองไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ แล้ววันนี้นะครับ รถที่เราจะนำมาชงให้เพื่อนๆไปซื้อนั่นก็คือ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสี่ นั่นเอง ภายนอกภายในจะเป็นอย่างไร จะเร้าใจแค่ไหน ทำไมถึงเป็นรถยอดนิยมของคนไทย ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสมพงษ์ยนตการก่อนแล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มที่ภายนอกก่อนเลยละกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์นั้นเนี่ยเน้นไปที่ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ใครๆก็บอกว่าเฟี้ยวในทุกมุมมอง กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ เชื่อมต่อกันด้วยลายเส้นรูปตัวที ไฟหน้าก็เป็นแบบ Bi-Beam แอล อี ดี Projector ที่ปรับระดับแบบออโต้นะครับ พร้อม แอล อี ดี Daytime Running Light โชว์ความเหนือชั้นด้วยการควบคุมเปิดปิดไฟแบบออโต้อีกด้วยนะครับ พร้อมยังมีเสียงเตือนเมื่อลืมปิดไฟอีก โอ้โห มันช่าง very good อะไรเยี่ยงนี้และพอมองที่กระจกข้างนะครับ โอ้โห ไฟเลี้ยวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฟี้ยวจริงๆ ปรับองศาและพับเก็บแบบออโต้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ และมาที่ด้านท้ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยให้ความรู้สึกคมเข้มนะครับ ดูยังไงก็สปอร์ตสปอร์ตนะครับ บอกเลยว่ามันน่าโดนจริงๆ และล้อเนี่ยก็เป็นล้อแบบอลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ภายนอกเนี่ยเราว่าเฟี้ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าจะเฟี้ยวเงาะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาออกแบบเน้นความกว้างขวางนะครับ สะดวกสบายใช้โทนสีดำและเงินในการตกแต่ง วัสดุนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีคุณภาพสุดๆนะครับ เบาะนั่งก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้า แปด ทิศทางนะครับ พร้อมปุ่มด้านหลังไฟฟ้า และเบาะด้านหลังในแยกพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ พร้อมปรับเอนได้อีกด้วยนะครับ โอ้โห มันช่างสวยงามและหรูหราจริงๆนะครับ เจ้ารถคันนี้ เรามาดูที่คอนโซลหน้ากันบ้างนะครับ โดยเป็นแบบไซเบอร์คาร์บอนนะครับ ซึ่งมันให้ความหรูหราอย่างมาก และพอมาดูที่พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นแบบหุ้มหนังปรับระดับได้ถึง สี่ ทิศทางกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมปุ่มควบคุมวิทยุจอแสดงผลข้อมูลขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบสี และยังมีปุ่มรับวางโทรศัพท์พร้อม Paddle Shift อีกด้วยนะครับ ในด้านของความบันเทิงนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นเครื่องเสียงที่รองรับทั้ง ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ มาพร้อมจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว มากับกล้องมองหลังแสดงภาพผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังและยังมีระบบบลูทูธนะครับ และระบบนำทาง Navigator ที่พร้อมพาเพื่อนๆนะครับไปทั่วทุกมุมโลกแบบไม่มีหลงกันเลยทีเดียวนะครับ และในด้านของแอร์นั้นนะครับก็เป็นแบบระบบปรับอากาศออโต้อีกด้วยนะครับ โอ้โห มันช่างแจ่มแมวจริงๆนะครับ และในเรื่องของความปลอดภัยนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยเขาจัดเต็มนะครับ มีทุกระบบที่ควรมี ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง และอีกหลากหลายระบบนะครับที่ช่วยในเรื่องความปลอดภัย บอกเลยว่าขับรถคันนี้สบายใจหายห่วงแน่นอนครับเรามาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ Duo วี วี ที ไอ นะครับ บอกเลยว่าประสิทธิภาพดีมาก แถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ เจ้าคันนี้ สรุปเลยแล้วกันนะครับ เจ้า Corolla Altis คันนี้เนี่ย สมรรถนะการขับขี่ดีเยี่ยมเลย ดีไซน์ภายนอกดูสวยงามเฟี้ยวฟ้าวสาวเหลียวแน่นอน ออปชั่นจัดเต็มทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนครับ สำหรับเจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ และใครนะครับที่สนใจเจ้ารถคันนี้แล้วก็ทางร้านเราก็มีมาขายนะครับ ในราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ เครื่องแน่นสุดๆ สนใจนะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า หรือจะเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook เราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปที่หน้าจอนี้เลยนะครับ ออกรถกับเรานะครับ ออกง่ายผ่านไวรู้ผลภายใน สิบห้า นาที และที่สำคัญอาชีพไหนก็ออกรถได้ แล้ววันนี้นะครับผมเกื้อฟันเกาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนหน้าเราจะมาชมรถคันไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และใครนะครับที่ยังไม่เคยดู อี พี แรกนะครับ ก็สามารถกลับไปดูได้เลย แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับผม